พระคริสต์ตรัสว่าถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามา
그리스도께서 너희가 나를 어? 따르려거든
ให้ผู้นั้นรับกางเขนของตนแบกและตามเรามา
자기 십자가를 지고 따르라고 하셨는데 그 십자가조차도
พระเจ้าทรงอนุญาตให้เรา
오히려
แบกกางเขนของตนด้วยความปิติ ยินดี
기쁘게 짊어질 수 있는 입장에 통하여서
ขอให้เรามาใช้เวลายืนยันเรื่อง นี้
오늘 몇 말씀을 통해서
โดยผ่านบางข้อในพระคัมภีร์ด้วยกันครับ
더 한번 확인해 보도록 합시다.
พิจารณาดูโยชูวาบทที่หก
여호수아서 육 장의 말씀 봅시다. 말씀 아래에 있을 때 전부 이루어졌다는 것을
ขอให้เรา ยืนยันว่าทุกสิ่งสำเร็จ ลง ภายใต้พระวจนะของพระเจ้า
여호수아서 우리 육 장 통해서 확인해 봅시다.
โดยผ่านโยชูวาบทที่หก ในโย ชูวาบทที่หกข้อที่หนึ่งมีเขียนไว้ว่า
여호수아 육 장 일 절의 말씀. 이스라엘 자손들로 인하여 여리고는 굳게 닫히고
เพราะเหตุคนอิสราเอล เมืองเยริโคต้องถูกปิด ไว้
출입하는 자 없더라.
ไม่มีคนเข้าออกได้เลย
여호와께서 여호수아에게 이르시되 보라,
พระเจ้าตรัสกับโยชูวาว่าดูแน่
내가 여리고와 그 왕과 용사들을 네 손에 붙였으니
เราได้มอบเมืองเยริโคไว้ในมือเจ้าแล้ว ทั้งกษัตริย์และทักแกล้ว ทหาร
너희 모든 군사는 성을 둘러 성 주위를 매일 한 번씩 돌되
เจ้าทั้งหลายจง เดินขบวนรอบเมือง คือให้บรรดา ทหารไปรอบเมืองครั้งหนึ่ง
엿새 동안 하리라.
เจ้าจงทำ เช่นนี้หกวัน
제사장 일곱은 일곱 양각 나팔을 잡고 언약궤 앞에 행할 것이요
ให้ปุโรหิต เจ็ดคนถือเขาแกะเจ็ดคันนำหน้าหีบ
제칠 일에 성을 일곱 번 돌며
และในวันที่เจ็ดนั้น เจ้าทั้งหลายจง
제사장들은 나팔을 불 것이며
เดินรอบเมืองเจ็ดครั้ง ให้ปุโรหิตเป่าเขาแกะ
제사장들이 양각 나팔을 길게 울려 불어서
ไปด้วย และเมื่อเขาเป่าเขาแกะเป็นเสียง
그 나팔 소리가 너희에게 들릴 때에는
ยาว พอเจ้าได้ยินเสียงเขาแกะนั้น
백성은 다 큰 소리로
ก็ให้ ประชาชนทั้งปวงโห่ร้องขึ้นด้วยเสียงอันดัง
외쳐 부를 것이요 그리하면 그 성벽이
กำแพงเมืองนั้น
무너져 내려
ก็จะพังลงราบ และประชาชนจะขึ้นไป
백성은 각기 앞으로 올라갈지니라
ทุกคนต่างตรงไปข้างหน้าตน
하시매라고 되어 있습니다.
เมืองเยริโคเป็นเมืองที่มีป้อมปราการขนาดใหญ่มาก
이 당시 여리고는 이스라엘
จนดูเหมือนเป็ นไปไม่ได้ที่คนอิสราเอลจะ
백성들 앞에 함부로 정복할 수 없는 거대한 철옹의 성이었습니다.
พิชิต
또 그 성 안에 사는
ยิ่งไปกว่านั้น ชาวเมืองที่อาศัยอยู่ในนั้นยังเป็นพวกคนยักษ์
원주민들은 거인족들이었습니다. 그들은 사람같고
เราดูเหมือนตั๊กแตนโมเมื่อเทียบกับพวกเขา
이스라엘 백성들은 메뚜기 같아라고
รูปลักษณ์ ภายนอกของพวกเขาแตกต่างกันมาก
말할 정도로 신체적인
จนคน อิสราเอลพรรณนาถึงพวกเขาในลักษณะเช่นนี้ครับ
내용에 있어서도 엄청난 차이가 있었습니다.
ในสงครามสมัยก่อน
옛날 전쟁은
ถ้า ท่านมีกำลังแข็งแกร่ง
힘세면 팔, 구십 퍼센트는 다 이긴다고 봐요.
ก็มีโอกาสชนะมากกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
그러니
อิสราเอลเป็นฝ่ายได้กว่าในด้านกำลังทหาร
벌써 힘에서도
นอกจากนั้น
말리지.
เมืองนี้ยังมีป้อมปราการที่ยิ่งใหญ่อีกด้วย
성도 대단한 요새죠.
สำหรับชาวอิสราเอล
이스라엘 백성들이
นี่ ก็เป็นสถานการณ์ที่น่ากลัวมากพอแล้วครับ
겁을 먹을 만한 상황이었습니다. 근데 하나님께서
อย่างไรก็ดี
말씀을 주시기를
พ ระเจ้าตรัสว่า
아무 걱정하지 말라.
จงอย่าวิตกเลย และจง เดินรอบเมืองวันละหนึ่งรอบ
성을 매일 한 바퀴씩만 돌기만 하라.
พระเจ้าทรงสั่งห้ามมิให้ โจมตีเมือง
성을 절대 공격은 하지 말고
แต่ให้เดินรอบเมืองเท่านั้น ครับ
돌기만 하라고 했습니다. 이 지구는 전부
ครั้นแผ่นดินโลกถูกสร้างขึ้นโดยพระวจนะของพระเจ้า
말씀으로 이루어진 세계이기 때문에
ทุกสิ่ง
뭐든지 하나님 말씀대로 되어집니다.
จึงดำเนินไปตามพระ วจนะของพระองค์ ในวันที่เจ็ดเมื่อพวก
매일 한 바퀴씩 돌고
เขาเดินรอบเมืองเจ็ดครั้ง
칠 일째 일곱 바퀴를 돌고 외칠 때
และโห่ร้อง เสียงดัง กำแพงเมืองนั้นก็พังลงราบ
성이 무너졌습니다. 하나님 말씀하신 그대로 모든 게 다 됩니다.
ทุกสิ่งเกิด ขึ้นตามที่พระเจ้าทรงกล่าวไว้ครับ โลกที่เราอาศัยอยู่เป็นที่ซึ่งทุกสิ่งสำเร็จลงตามพระวจนะของพระเจ้า
말씀대로 다 이루어지는 세계가 우리가 살고 있는 이 세계다. 이걸 알고서 우리가 이 진리나
เมื่อเราเข้าใจหลักการนี้
하나님
แล้ว
말씀 안에서 행복을 찾고
เราก็จะสามารถพบความสุข
기쁨을 찾고
ความปิติยินดี
천국을
และความหวังใน สวรรค์
생각을 해야 됩니다.
ผ่านสัจธรรมซึ่งอยู่ในพระวจนะของ
제갈 공민과 같은
พระเจ้าได้
사람의 지혜와 지식이 있어서 이루어지는
ข่าวประเสริฐไม่สามารถสำเร็จได้ด้วยสติปัญญาและความรู้ของ
복음은
นักยุทธศาสตร์ที่มีชื่อบางคน
우리가 지금 느끼고 있는 공기, 또 물, 또 햇빛,
ลองคิดถึงอากาศน้ำ
태양,
แสงแดด
달,
ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์
또 별,
ดวงดาวต้นไม้
또 각종
สัตว์ และมนุษย์
삼림의 꽃들, 짐승들, 또 사람,
สิ่งมีชีวิต
모든 생명체와
และสิ่งที่ไม่มีชีวิตทั้งหมด
무생명체들이
ต่างก็ถูกสร้างขึ้นโดยพระวจนะของ
전부가
พระเจ้า
말씀으로 되었습니다.
พูดอีกอย่างหนึ่งคือ
그래서
ดาวโลกถูกปรับแต่งให้เหมาะสมตามพระวจนะของพระเจ้า
말씀으로 최적화되어 있는 이 지구별이기 때문에
ดังนั้น
말씀을 벗어나면
หากเราหันออกจากพระวจนะของพระเจ้า
그때부터
เราก็จะเริ่มสูญเสีย ความสุขไปครับ
행복을 잃기 시작합니다. 사단은 그런 걸 자꾸 이제
นี่คือสิ่งที่ ซาตานยังคงล่อลวงเรา อยู่เรื่อยๆ
유혹을 하는 역할을 하고 있죠.
มันได้ล่อลวงคนทั้งโลก
그래서 온 세상 사람들에게
ทั้งยังให้ร้ายต่อ ความเชื่อของพวกเรา
시험도 던지고
ด้วย
우리 믿음도 훼방도 합니다.
อย่างไรก็ดี
우리가 살고 있는 이 땅은
เราต้อง ไม่ลืมครับว่าแผ่นดินโลกที่เราอาศัยอยู่นั้น
말씀으로 최적화된 세계라는 걸,
เป็นโลกที่ถูก ปรับแต่งให้เหมาะสมแล้ว
이걸 여러분들 절대 잊어버리면 안 됩니다.
โดยเป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้า
그리고
ในพระคำข้อ นี้
여기도 보니까 여호수아도
เราจะเห็นได้ว่าโย ชูวาไม่ได้ทำสงครามด้วยหอกหรือดาบแต่ด้วย
창이나 칼 이런 걸 가지고
พระวจนะของพระเจ้า
전쟁에 임했던 것이 아니라 하나님의 말씀으로 임한 전쟁입니다.
เขาได้เป็นพยานถึงผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์มิใช่หรือครับ
그 전쟁에 놀라운 결과가 나오지 않았습니까?
คู่ต่อสู้ ของพวกเขามีความแข็งแกร่งมาก
상대가 엄청난 전력을 가지고
จนเป็นไปไม่ ได้ที่ชนชาติอิสราเอลจะชนะสงคราม
이스라엘이 이길 수 있는 전쟁이 아닙니다.
ทว่าพระเจ้าทรงทำให้พวกเขาได้รับชัยชนะอย่าง ง่ายดาย
근데 쉽게 이기도록 만들어 주셨습니다. 왜냐하면
นั่นก็เพราะพวกเขาใช้วิธีการที่ถูกปรับให้สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้า
말씀으로 최적화된 방법을 가지고 전쟁했기 때문이죠.
เพราะเหตุนี้พระเยซูจึงทรงตรัสอะไร
그래서
กับคนเหล่านั้นที่ประพฤตินอก
불법을 행하는 자들을
กฎหมายครับ
예수님께서 뭐라고 했죠? 이 불법을 행한다는 것은
การกระทำนอกกฎหมายหมายถึงการฝ่าฝืน
최적화된 말씀에서 벗어나서 한다는 얘기 아니겠습니까?
และไม่เชื่อฟังพระวจนะ ของพระเจ้า มิใช่หรือครับ พวกเขาจะกล่าว ว่าพระองค์เจ้าข้า
주여 주여 우리가 주의 이름으로
พระองค์เจ้าข้า
선지자도 했습니다.
ข้าพระองค์กล่าวพระวจนะในพระนามของพระองค์
귀신도 쫓아냈습니다. 이적과 기사도 행했습니다.
และได้ขับผีออกในพระนามของพระองค์ และได้กระทำการมหัศจรรย์เป็นอันมาก
그런데도 저희를 모르시겠습니까?
ในพระนามของ
내가
พระองค์
도저히 알지 못하겠습니다.
มิใช่หรือ แล้วพระเยซูจะได้ตรัสแก่เขา ว่า
불법을 행하는 자들아,
เราไม่เคยรู้จักเจ้าเลย
말씀 안에서
เจ้าผู้กระทำความชั่ว
말씀대로
ผู้ไม่ เชื่อฟังคำของเรา
준행치 못한 자들아,
จงไปเสียให้พ้นหน้าเรา
내게서
นอกจากนี้พระองค์ทรง
그리고
ขอให้เรากระทำอะไร
계시록 이십이 장 십팔 절에 뭘 부탁했습니까?
ในวิวรณ์บทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ สิบแปด ครับ
이 말씀에서
อย่าเพิ่มเติมหรือตัดสิ่งใดออกจากพระวจนะเหล่านี้
더하지 말라. 이 말씀에서 빼지 말라. 이유는
ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ
이 세계가
ครั้นโลกนี้ถูกปรับให้เป็นไป
말씀으로 최적화되어 있는 세계이기 때문에
ตามพระวจนะของพระเจ้าแล้ว หากเราเพิ่มเติม
말씀에서 더해지거나
หรือตัดออกจากพระวจนะนั้น
말씀에서 빼지게 된다라고 한다면
ความปีติ ยินดี และความสุขของเราก็จะสูญหายไปครับ
그때부터는 기쁨이 없어지고 행복이 사라질 것이다.
ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงตรัสว่าจงเชื่อฟังถ้อยคำของเรา
항상 말씀대로 말씀을 준행하고 따라오고
และดำเนินชีวิตตามพระวจนะของเรา
거기에 대한 기쁨 깨달음을
แม้ ตอนนี้ท่าน อาจยังไม่มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง
얻지 못한다 할지라도
แต่ ภายหลังท่านจะเข้าใจทุกสิ่ง
지금은 알지 못하지만 이후에는 다 알게 될 것이다.
ทุกท่านครับ นี่คือเหตุผลที่พระบิดา
여러분, 이래서
และพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
이 땅에 아버지 어머니께서 오셨고
ได้เสด็จมาสู่โลกนี้ และทรงฟื้นฟู
잃어버렸던 새 언약의 진리를
สัจธรรมแห่งพันธสัญญาใหม่
회복시켜 주시면서
พระองค์ทรงสั่งสอนวิธีที่เราจะดำเนิน ชีวิต
말씀대로 사는
ตามพระวจนะของพระเจ้าได้ครับ
삶을 알려주셨습니다.
ผมขอจบคำเทศนาไว้ เพียงเท่านี้
말씀 마치도록 하겠습니다.
ขอบคุณมากครับ
감사합니다.